มาแล้วครับ มีคนอยู่ไหม มีใครยิงยิงเรียกที
ขอของหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงปืนจากทางฝั่งซ้ายมา เมืองนี้เลยเหรอ เอาวัดใจเขาหน่อยมา จะชนใครได้ไหม <laughs> ยิงโล่งๆ ฟักเฮ้ยเกือบตาย โอ้ถ้าเป็นกระบะมันน่าจะตายแล้วเนี่ย มันยิงสวนมาด้วยว่ะ หรือว่ามันตี้ยิงกัน น่าจะสองตี้แล้วอุ้ยติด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  เดี๋ยวขอชนอีกรอบนึง ถ้าเมื่อกี้เป็นกระบะซิ่งหรือว่าอะไรเนี่ยผมว่ามันน่าจะตายอ่ะแต่เป็นรถเครื่องไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เอ้ามันหายไปเลย คนนี้มันฉลาด คนนี้มันฉลาด ขอเลี้ยวอีกรอบนึง นั่นไงตัวนึง เอาติด ไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูขอลากมึงไปก่อนละ กูจะลากมึง เฮ้ยในที่สุดมันก็ตาย โอ้โหสะใจจริง เด็กลากคนก่อนตัวเองจะตาย เพื่อนเขา โอ้โห เพื่อนยืนนิ่งเลย เฮ้ย เพื่อนเขาชุบเราอยู่ น่าจะทันอยู่นะ โอเค ผมก็เกิดมาอีกรอบนึง เราต้องอันดับแรกต้องไปหาปืนก่อน เอ้า ผมมีปืนอยู่แล้วนี่วะ ขอหาปืนยิงระยะใกล้ได้ไหม <laughs> ไอ้ปืนกระบอกนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจยิงระยะใกล้อ่ะ อยากได้สัก เอ็ม พี สี่สิบ ก็ได้นะ ปืนนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ ถ้าไม่งั้นก็ขอปืน เอ็ก เอ็ม แปด แล้วกัน <laughs> ขอเยอะ วิลูกซอง โอเค ซื้อกระสุน อุ้ยได้ยามาหนึ่งกล่อง ได้ลูกซองมาแบบนี้ก็หวานสิครับ ไป ล้างแค้นดีกว่า <laughs> มา เปิดด้วยปืนที่เพื่อนเขาให้เราด้วยกัน เผลอๆอาจจะแม่น อุ้ยแป๊บๆมาแล้วว่ะ เปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดเฉย ไอ้บ้าเอ้ย ตายก่อนเลย โอ้เพื่อนเราตายหมดแล้ว เรียบร้อยเลย